สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก้าที่ซองสาวบีวคนบ้านป่าเนาะกะสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบีวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวบีวก็ได้ห่างหายไปหลายมื้อเติบเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะก็คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี คือเก่าหั่นแหละพี่น้องมื้อนี้สาวบีวก็สิพาพี่พาน้องออกทุ่งเนาะหาเลาะทุ่งหั่นแหละพี่น้องบ่มีแนวกินเนาะถึงว่าสิอยู่เฮือนก็บ่มีแนวกินหั่นแหละพี่น้องมื้อนี้สาวบีวก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าออกทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะไปหาอยู่หากินหั่นแหละพี่น้องได้หยังก็เอาเนาะไปเดี๋ยวมื้อนี้สาวบีวก็สิพาพี่น้องเลาะทุ่งพุ่นแหละไปทางเมืองไร่เมืองนาเฮาพุ่นแหละเนาะพี่น้องไป ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเมืองนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิคือกระตาแล้วก็เสียมเนาะอุปกรณ์ของเฮานั่นแหละ ไปคุ้ยหอยพี่น้องเอ้ย หาขุดกบขุดเขียดขุดกระปู งัว เขาจะสิมีหรือบ่แหละ แต่ว่านอกสุกลูกอันนี้มีหอยเนาะ บ่มีดอกมีแต่เครือผักบง อันนี้สาวบีวกะสิคุยเบิ่งหอยก่อนเนาะพี่น้อง ได้ยังก็สิเอาเบิดเนาะป้อสหายข่อยมาเบิดตะกึบ โอ้ยคือบ่เห็นมีอันนี้ สิมานอยู่บ่ บ่เห็นเนาะ เจ๊ โกย ยุยยุยยุย บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีมักหอยเด้อปีนี้ ได้มักหอยน้อยเดียว เจ๊ นะพอมีอยู่ได้พี่น้อง พอสิได้แกงอยู่ได้นี่ อยู่เมื่อไห้เมื่อนาพี่แหละสาวบีวกับควายอยู่เมื่อนาพี่แหละพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาขุดกบขุดเขียดเลาะหน้านี่แหละเนาะ จะหายก็มานำ หอยจูบ หอยเน่า รสซับอันไม้กับซับหอยเด้อจักตัวได้หอยจักตัวได้ไม้ กะควายในหาดเนาะพี่น้องก็ได้นี่ได้เขียดเนาะสบีชีควายเบิ่งเขียด เขาเบ้าพี่น้องตัวบักใหญ่ไปเมื่อกี้นี่ นี่ ที่คุบทันอยู่ว่ากับเห็นก็ได้เนาะ อ่ะ บ่เห็น บ่เห็นซ้ำ มันหกพี่น้องเอ้ย จันบ่มาเด้ เอออะโก้ยน้ำ เจาะมือ บ่มีหมักหอยเด้อ ควยบังเขียดเขาเบ้าพี่น้อง โอ้สิไปขุดแมงซ่อนกะ ไทยดินทับเลย บ่มีบ่มี ไปบ่อนอื่นพี่น้อง โอ้ยหอยเน่าพี่น้อง หาควยแค่นี้กัน ควยหอยกับพี่น้องเอ้ย ควยใช้กับบ่มีควยใช้กับบ่มีแท้บ่นี่ คือสิบ่หมานแท้เนาะ ฮะ บ่มีล่ะ โก้ยสับมักหินนี่ซะเนาะ บ่เห็นบ่เห็นอันนี้ ฮะ ฮะสับมักหินซ้ำ ฮะ หอยเน่าตัว ฮะ ฮะมีแต่หอยเน่าอะไร <laughs> วิวก็เลาะหลายบ่อนเลยพี่น้องฮะ บ่มานปานใดเนาะ ฮะ มันก็หอย คุดมันก็หอยน้อย สวีก็ปล่อยงัวเลี้ยงน้ำพี่น้องเออ บ่ได้ให้มันไปใส่ดอกเนาะ มีแต่มาขี้หอยเน่าตัวอันนี้ สีประมาณอะไรบ่เนาะพี่น้องนางตบหมอบใส่ปานนี่แหละกัน อย่าไปได้แม่อีก มีนะ คือบ่ขึ้นเที่ยงนะอีผอมันนี่ฮะ แต่มันก็หอยเน่าเด้อ ฮะ มันจะมาขี้หอยเน่าพี่น้อง มาขี้หอยเน่า ขี้หอยเน่าพี่น้อง ซับอยู่ปอกแปกปอกแปกมันจะมาหอยเน่า นี่ เน่าบ่ตัวนี้ ตัวนี้ดีพี่น้อง หอยเน่า หอยเน่า มันก็จะเอากาเปล่ามันมาถอกไว้นี่ว่าอันนี้ บ่มีบ่มี น่ะ หน่วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย น่ะ มันอะไรบัดนี้ โอ้ยเหยียดเหยียดกัน เหยียดแข้งกันพี่น้อง นั่น รักเพิ่น พี่น้อง คอยคบอัน <laughs> คอยพ่อเมืองกบนี่พี่น้องนี่ เจ้าว่างูบ่ ง่ายเลยได้ บ่บ่อีแบเข่งมัน มึงดูพี่น้องเมืองมันนี่นี่ ปักง่ายหนึ่งเนาะ เดี๋ยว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 สบิวให้เบิ่งพี่น้องเจ้าว่างูเนาะคำปุดมันนี่คอยให้โลด บ่ บดอีแบเข่งมันพี่น้อง ป๊า มาแล้วมาแล้ว โอ้ ใหญ่เลยพี่น้องนี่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  เดี๋ยวสบิวสิต่อยให้เบิ่งเนาะนี่โอ้ยบ่ต่อยหรอกพี่น้อง เอามือขังเมียน ข่อยกระย่านได้บ่ย่านมันบ่แม่นกบหะนะ มันโตใหญ่เกินเหตุแต่ตัวนี่ มันแม่นบ่ถ่ายมันเต้นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มันแม่นนะกบอะไร ฮะ เวบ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  สบิวมาตะลีพี่น้องนี่ได้กบโตบักใหญ่หนึ่งเนาะ โอ้นี่พี่น้องมาเบิ่งเมืองเมืองมานี่ นี่ น่านคนมานี่พี่น้องมันเนาะอยู่ นี่ <laughs> ได้กบโตบักไง น่านมานแล้วเดี๋ยวสบิวก็สิเอาไว้ ตอนนี้เฮากะมาแต่อัน ควายหมักหอยให้พี่น้องกะมานอยู่เนาะกะพอพออยู่พอกินเท่าไหร่พี่น้องกะสบิวก็ได้กบแม่ใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็ได้มากะหอยนี่ว้ายกบคอยโดดออก <laughs> กบคอยไปแล้ว <laughs> กบคอยไปพี่น้อง โอ้ยตัวเดียวนี่ก็ไปซ้ำนี่พี่น้อง สบิวก็ได้หลายพอสมควรพี่น้องนี่ เอาไว้ต้มกินเนาะก็สิเอามาแส่ให้มันอันนั้นก่อนพี่น้องล่างล่างมันก็สิบ่แยะดอกเพราะว่ามันเข้าเบ้าเลยเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั้นแหละก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะแล้วก็ บ่เห็นหน้าเห็นตาสาวบิวหลายมื้อเพิ่นว่าก็คิดฮอดคือเก่าหั้นแหละบ่เห็นลงคลิปเพิ่นว่าเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อก็ ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจให้แหละพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะสบายดี